ตัวรัฐบาลเองในวาระ1เดือนนั้นไม่รู้ว่าตัวเองไม่มีผลงานนะครับแต่พอ3เดือนนะครับเริ่มรู้ว่าตัวเองไม่มีผลงานหรือไม่จึงตัดสินใจไม่แถลงผลงานรัฐบาลในรอบ3เดือนหรือในรอบ100วันนี่คือเรื่องที่แปลกประหลาดที่สุดนะครับดังนั้น3เดือนของรัฐบาลไม่แถลงอะไรนะครับไม่มีแต่ความเงียบ ความเงียบและความเงียบขณะที่1เดือนของรัฐบาลแถลงอึกกระทึกคึกโครมแต่ไม่มีอะไรให้ประชาชนจับต้องได้เลยแม้แต่นิดเดียวคนที่ออกมาแถลงผลงานรัฐบาลหรือประเมินผลงานรัฐบาลวันนี้กลับกลายเป็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ อดีตแคนดิเดตปัจจุบันก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลอยู่นะครับที่เขาออกมาประเมินผลการทำงานของรัฐบาลซึ่งปรากฏว่าในการแถลงวันนี้ของคุณพิธาเนี่ยนะครับปฏิกิริยาในสังคมเนี่ยชื่นชมว่าคำแถลงผลงานของรัฐบาลเนี่ยดีคำแถลงของคุณพิธาเรื่องการประเมินผลการทำงานของรัฐบาลเนี่ยดีนะครับเพราะเป็นการแถลงที่แม่นยำนะครับเป็นการแถลงที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระนะครับแล้วก็เป็นคำแถลงที่ในแง่หนึ่งก็สะท้อนบทบาทของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าในความเป็นแคนดิเดตนายกที่คนรักมากที่สุดนะครับจนไปเลือกเขาเป็นอันดับหนึ่งและเลือกพรรคก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งนั้น อย่างไรเสียพิธาลิ้มเจริญรัตน์เขาก็จะอยู่ในสปอตไลท์ของการเมืองไทยต่อไปอย่างแน่นอนนะครับที่ผ่านมาพิธาเนี่ยเขาก็ไป มีบทบาทในการจัดกิจกรรมไปร่วมงานเสวนาต่างๆอย่างต่อเนื่องแต่การแสดงความเห็นในเชิงวิพากษ์วิจารณ์นโยบายรัฐบาลของเขาเนี่ยต้องยอมรับว่าหลังๆเนี่ยเขาไม่ทำเยอะนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขากังวลว่าคนจะมองว่าการทำหน้าที่นะครับของเขาเนี่ยเป็นการโจมตีรัฐบาลหรือเปล่าเป็นการที่แคนดิเดตนายกนั้นวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนายกอย่างคุณเศรษฐาหรือเปล่านะครับก็เลยหลีกเลี่ยงแต่วันนี้พิธาเขากลับมาแล้วนะครับแล้วก็ในแง่ของการแถลงผลงานที่เขาทำวันนี้ก็แถลงอย่างได้อย่างน่าสนใจนะครับมีหลายเรื่องที่ สำคัญนะครับมีหลายเรื่องที่เป็นประเด็นนะครับที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์แถลงอะไรบ้างในวันนี้นะครับวันนี้ในการแถลงของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะครับเขามีการพูดถึงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นะครับว่านโยบายของรัฐบาลชุดนี้มันมีหลายด้านนะครับที่มีทั้งด้านบวกและด้านลบอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลาพรรคเพื่อไทยหรือคนของพรรคเพื่อไทยพูดถึงพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะโจมตีพรรคก้าวไกลอย่างสัตว์เสียเทเสียโจมตีว่าเป็นพรรคเด็กนะครับโจมตีว่าไม่มีประสบการณ์นะครับโจมตีว่าเป็นพรรคของสามเณรริอ่านจะเป็นเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็ action เหมือนกับว่าทั้งประเทศได้มีพรรคเพื่อไทยเก่งอยู่คนเดียวเต็มไปด้วยคนที่มีประสบการณ์เต็มไปด้วยคนที่รอบรู้เรื่องกฎหมายถ้าฟังสิ่งที่เพื่อไทยพูดถึงก้าวไกลตลอดมาไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยระดับสสนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยระดับองคาพยพนะครับต่างๆที่แฝงอยู่ในคราบสื่อนะครับหรือว่าแอบอ้างความเป็นนักวิชาการรับงานพรรคการเมือง โจมตีฝ่ายตรงข้ามทำหน้าที่สื่อสร้างวาทกรรมมากกว่าทำหน้าที่สื่อสารมวลชนนะครับองคาพยพของเพื่อไทยทั้งที่อยู่ในพรรคและนอกพรรคนั้นวาระค่อนข้างชัดเจนว่า ทำทุกอย่างเพื่อด้อยค่าก้าวไกลนะครับทำทุกอย่างเพื่อด้อยค่าพิธานะครับแต่ว่าวันนี้ในการแถลงของพิธานั้น เขาทำสิ่งที่แสดงสปิริตนะครับเขาทำสิ่งที่แตกต่างกับที่พรรคเพื่อไทยนะครับหรือว่าองคาพยพของพรรคเพื่อไทยที่อยู่ในคราบสื่อนะครับหรือว่าในคราบนักวิชาการหรือว่าในคราบ I.O. นะครับต่างๆนานาทำนะครับนั่นก็คือในการแถลงของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเขาพูดถึงนโยบายของเพื่อไทยว่ามีทั้งด้านที่ดีและมีด้านที่ไม่ดีอันนี้แปลกไหมครับขณะที่คนของเพื่อไทยเวลาพูดถึงก้าวไกลมีแต่การโจมตีสาดเสียเทเสียอ่อนประสบการณ์นะครับ ไม่มีความสามารถไม่มีคนเก๋าเกมไม่มีคนเก่งๆนะครับสิ่งที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์แถลงวันนี้คือเขาพูดถึงนโยบายเพื่อไทยว่ามันมีหลายด้านนะมันมีทั้งด้านที่ต้องชื่นชมว่าเป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีและในขณะเดียวกันมันก็มีด้านที่อาจจะสะท้อนให้เห็นว่ามีปัญหาจริงๆอันนี้คือสปิริตที่ดีของคนทำงานการเมืองนะครับคนทำงานการเมืองบางประเภทถ้าเป็นพวกตัวเอง ดียิ่งกว่าเทวดานะครับบางคนในอดีตเคยโจมตีพลเอกประยุทธ์เวลาฉีดน้ำไล่ฝุ่น PM 2.5 แต่พอนายของตัวเองที่ชื่อเศรษฐาทวีสินฉีดน้ำไล่ฝุ่น PM 2.5 กรีดกราดท่านเศรษฐาเยี่ยมที่สุดนะครับบางคนเคยวิพากษ์วิจารณ์นะครับการที่พลเอกประยุทธ์ไม่มาสภา ไม่สนใจงานสภาไม่สนใจการยื่นยติการตอบกระทู้ไม่สนใจกรรมาธิการแต่พอนายตัวเองพรรคที่ตัวเองชื่นชอบไม่สนใจกรรมาธิการโอ้คุณเศรษฐาเขางานเยอะคุณเศรษฐาเขาต้องเอาเวลาไปบริหาร ปากเดียวกันในยุคประยุทธ์พูดอย่างในยุคเพื่อไทยพูดอย่างนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีและไม่ควรทำนะครับแต่พิธาวันนี้แถลงใหญ่วาระ90 วันวิเคราะห์ผลงานของรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยเขาพูดหลายเรื่องน่าสนใจนะครับเขาพูดแบบนี้เขาบอกว่านโยบายของรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยนะครับมันมีหลายด้านด้วยกันนะครับด้านที่พิธาพูดนะครับเขาบอกว่าวิเคราะห์ผลงานรัฐบาลเศรษฐาด้วยกรอบคิดกรอบ5คิดนะครับกรอบ5คิดเนี่ยมีอะไรบ้างในมุมมองของคุณพิธานะครับเขาแบ่งประเภทของนโยบายรัฐบาลเป็นแบบนี้นโยบายประเภทที่1คือนโยบายที่เรียกว่าคิดดีทำได้นะครับคิดดีทำได้เนี่ยก็คือนโยบายหมวดหมู่ที่พิธาบอกว่าประกอบด้วยนโยบายช่วยตัวประกันชาวไทยในอิสราเอลอันนี้เป็นนโยบายที่พิธาบอกว่าเป็นนโยบายที่คิดดีนะครับเป็นนโยบายที่ทำได้นะครับนโยบายที่ถือว่าคิดดีทำได้อีกเรื่องนึงคือวัคซีน HPV และพักหนี้แก้ปัญหาหนี้ในระบบและนอกระบบอันนี้พิธาแสดงสปิริตชื่นชมพรรคเพื่อไทยรัฐบาลเพื่อไทยว่าคิดดีทำได้นะครับคุณอินดี้บอกว่าวันนี้ทำไมมาเร็ววันนี้ผมมาประมาณบ่ายโมงครับคุณอินดี้เพราะว่าเดี๋ยวมีภารกิจเร่งด่วนนิดหน่อยขอบคุณคุณอินดี้มากนะครับที่ ทักกันนะครับใครที่ดูอยู่อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพราะว่าวันนี้ผมมาเวลาพิเศษนะครับเพื่อนเพื่อนคนอื่นเขาไม่รู้นะครับดูอยู่อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์และในเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์วันนี้ไม่มีไลฟ์นะครับมีปัญหาเทคนิคนิดหน่อยใครที่อยู่ดูอยู่ยิ่งต้องช่วยกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ให้มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับประเด็นที่2ที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์เขามีการแถลงนะครับก็คือนโยบายเพื่อไทยกลุ่มที่เรียกว่าคิดไปทำไปคิดไปทำไปคือนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตกู้เงินแจก500,000 ล้านตอนแรกบอกว่าไม่กู้ไม่กู้ไม่กู้นะครับตอนหลังก็กู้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 แล้วก็กู้กลุ่มนี้คือนโยบายคิดไปทำไปนะครับนโยบายเงินเดือนข้าราชการเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวไม่ขึ้นตอนหาเสียงไม่ได้บอกว่าจะขึ้นตอนหลังบอกว่าจะขึ้นขึ้นเฉพาะบางกลุ่มขึ้นเฉพาะบางตอนพอกลุ่มที่ไม่ได้ขึ้นโวยวายก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวขึ้นให้ทุกกลุ่มนะครับสับสนวุ่นวายไปหมดเช่นเดียวกับนโยบายแลนด์บริดจ์นะครับจะขึ้นตรงไหนจะทำอย่างไรยึกยึกยักยัก ไม่มีความชัดเจนกลุ่มที่3ที่พิธาพูดถึงคือกลุ่มของนโยบายที่เขาเรียกว่าคิดสั้นยังไม่คิดยาวนะครับนโยบายค่าไฟค่าเดินทางรถไฟ20 บาทนโยบายกลุ่มที่4คือคิดใหญ่ทำเล็กซอฟต์พาวเวอร์วีซ่าฟรีสปก.ค่าแรงบอกว่าจะขึ้นให้600และปี67จะขึ้นให้400ตอนนี้ขึ้นให้2 บาทเต็มที่ได้ทั้ง370 บาทหลอกคนทั้งประเทศนโยบายแบบนี้คิดใหญ่ทำเล็กนโยบายที่5คิดอย่างทำอย่างผมฟังแค่นี้นะครับถ้าผมเป็นพรรคเพื่อไทย ผมอาย นะครับผมอายจริงๆนะครับมีนโยบายที่พิธาแสดงสปิริตนะครับขณะที่คนของเพื่อไทยด่าพิธาลับหลังต่อหน้าใช้สื่อโจมตีต่างๆนานาพิธาบอกว่านโยบายเพื่อไทยบางอันเนี่ยเขาดีจริงๆนะมีนโยบายที่คิดได้และทำได้เนี่ยมีเรื่องฉีด วัคซีนนะครับเรื่องของการทำนะครับช่วยคนไทยในอิสราเอลต้องถือว่ารัฐบาลทำดีนะครับอันนี้คือสปิริตที่เราหวังว่าองค์คาพยพของเพื่อไทยจะมีนะครับหรือคนของรัฐบาลจะมีนะครับ แต่ไม่รู้จะมีจริงหรือเปล่านะครับเหตุผลที่พิธาเขาพูดถึงนโยบายบางตัวเป็นนโยบายที่คิดไปทำไปหรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยนะครับก็ตัวอย่างเช่นนโยบาย Digital Wallet Digital Wallet พิธาเรียกว่าเป็นนโยบายที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคิดไปทำไปนะครับเพราะอะไรนะครับเขาบอกว่า Digital Wallet เนี่ยก่อนเลือกตั้งบอกว่าใช้เงินจากงบประมาณใช้ซูเปอร์แอปใช้บล็อกเชน แจก56ล้านคน เปลี่ยนครั้งที่1นะครับ จากใช้เงินจากงบประมาณเปลี่ยนเป็นใช้เงินจากธนาคารออมสิน แต่โดนกฤษฎีกาบอกว่าไม่ได้ครับมันผิดกฎหมายธนาคารออมสินเขาหลังจากนั้นนะครับก็เปลี่ยนอีกครั้งที่2ครั้งแรกหาเสียงบอกว่าใช้เงินงบประมาณครั้งที่2บอกว่าจะใช้เงินจากงบผูกพันเจอธนาคารแห่งประเทศไทยบอกไม่ได้ครับมันผิดพรบเงินตรา กฤษฎีกาครั้งที่1บอกว่าไม่ได้ผิดกฎหมายครั้งที่2ธนาคารแห่งชาติบอกว่าไม่ได้ผิดกฎหมายเปลี่ยนครั้งที่3อีกนะครับจะใช้เงินงบประมาณบวกกับการออกกฎหมายเงินกู้นะครับปัญหาคือในร่างงบประมาณปี67ไม่มีโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเพราะฉะนั้นเงินงบประมาณไม่มีให้ใช้แม้แต่บาทเดียวเปลี่ยนต่อไปเป็นครั้งที่4นะครับจากใช้เงินงบประมาณกลายเป็นกู้มันเลย 100% กู้มันหมดเลย 100% นะครับตอนแรกหาเสียงไม่กู้ไม่กู้ไม่กู้เลือกเพื่อไทยรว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 ยเรื่องเศรษฐาพาเป็นเศรษฐีเลือกเพื่อไทยแก้หนี้ทั้งระบบวันนี้เลือกเพื่อไทยหนี้ท่วมทันที500,000 ล้าน นี่แหละครับนโยบายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากับภาษีประชาชน500,000 ล้าน ซูเปอร์แอปบล็อกเชนบอกว่าจะใช้ตอนนี้ใช้แอปเป๋าตังของพลเอกประยุทธ์ไปเรียบร้อยแล้วผมจำเรื่องนี้ได้จริงๆเพราะพอผมพูดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขนคนมาด่าผมกันทั้งพรรคนะครับทั้งนายใหญ่ทั้งลิ่วล้อนะครับทั้งทีม I.O. ทั้งสถานีข่าวสถานีโทรทัศน์นะครับเด็กบางคนผมเคยช่วยเหลือเวลาตกทุกข์ได้ยากยังมาแว้งกัดด่าผมลับหลังก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปหมดจำนวนคนที่จะได้เงินฟรี56ล้านก็เปลี่ยนเป็น50ล้านนะครับเปลี่ยนไปหมดตลอดเวลานี่คือนโยบายส่วนที่พิธาบอกว่า มันเป็นนโยบายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานอกเหนือจากนั้นเขาก็มีการพูดถึงนโยบายอื่นๆอีกนะครับว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างไรนะครับตัวอย่างเช่น นโยบายนะครับลดค่าไฟลดค่าเดินทางนะครับเป็นนโยบายที่มีแต่มาตรการระยะสั้นไม่เห็นการแก้ไขปัญหาระยะยาวนโยบายกลุ่มนี้พิธาเขาเรียกว่าเป็นนโยบายนะครับที่ เข้าข่ายคิดสั้นยังไม่คิดยาวนะครับลดค่าไฟลดค่าเดินทางเป็นมาตรการระยะสั้นไม่ใช้หนี้ไม่ทำนู่นไม่ทำนี่แต่ไม่มีการปฏิรูปโครงสร้างอะไรนี่คือนโยบายคิดสั้นไม่คิดยาวนะครับส่วนนโยบายกลุ่มที่4ที่พิธาพูดถึงว่าเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลที่ทำในรอบนี้นอกเหนือจากกลุ่มคิดสั้นไม่คิดยาวนะครับคือนโยบายอะไรอีกนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันว่าพิธาอภิปรายประเด็นนี้ของรัฐบาลได้ดีแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนกลุ่มที่4คือนโยบายคิดใหญ่ทำเล็กนะครับนั่นคือนโยบาย แห่งความรัก นโยบายซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งมันคือความรัก เราไม่จำเป็นต้องนิยามแต่มันเหมือนความรักมันอยู่ในทุกหนแห่ง นะครับนี่คือคำพูดที่จะเป็นอมตะของพรรคเพื่อไทยว่านโยบายซอฟต์พาวเวอร์ ไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าคืออะไร เพราะมันคือความรัก และเมื่อมันคือความรัก เมื่อประชาชนเห็นนโยบายประชาชนก็จะรู้ได้เองว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ นะครับเป็นนโยบายแห่งความรักพิธาเรียกนโยบายนี้ว่าเป็นนโยบายคิดใหญ่ทำเล็กนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีการตั้งคณะกรรมการตั้งองค์กรนั่นตั้งองค์กรนี่แต่สิ่งที่ทำนะครับและยังไม่ได้ทำคือการแก้กฎหมายต่างๆยังไม่ทำอะไรเลยกฎกระทรวงต่างๆยังไม่ทำอะไรนะครับการกระตุ้นนโยบายก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเล่นใหญ่นะครับบอกว่าจะทำให้ประชาชนร่ำรวยมหาศาลแต่ถึงเวลาจริงๆทำเล็กนะครับและนโยบายอีกกลุ่มหนึ่งที่พิธาตั้งฉายาเอาไว้เจ็บที่สุดนะครับเจ็บที่สุดฟังแล้ว ผมอายแทนที่สุด คือนโยบายที่พิธาเรียกว่าคิดอย่างทำอย่าง สำหรับผม นโยบายโกหก พิธาไม่ได้ใช้นะครับผมใช้เองคิดอย่างทำอย่างมันคือนโยบายโกหกนโยบายโกหกในมุมมองของผมนี่คืออะไรนะครับคือนโยบายที่พิธาพูดว่า นโยบายที่เกี่ยวข้องกับการแก้รัฐธรรมนูญนะครับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับบทบาทกองทัพต่างๆนานาเนี่ยพิธาใช้คำว่าเป็นนโยบายคิดอย่างทำอย่างนะครับการแก้รัฐธรรมนูญไม่มีความชัดเจนตอนหาเสียงบอกว่าจะทำประชามติและเลือกสสรนะครับต้องมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดหาเสียงประกาศไว้อย่างนั้นถึงเวลาทำจริงๆไม่เป็นอย่างที่หาเสียงเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับปัญหาของนโยบายต่างๆของ พรรคเพื่อไทยนะครับที่คุณพิธาริมเจริญรัตน์เขาได้พูดเอาไว้ว่ามีหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันที่ มันเกิดขึ้นนะครับมุมมองของพิธาตรงนี้เป็นมุมมองที่ ฟังได้หรือไม่นะครับผมคิดว่ามุมมองของคุณพิธาที่แถลงเรื่องนี้เป็นมุมมองที่ฟังได้เพราะว่านโยบายหลายอย่างของพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นนโยบายที่เมื่อเราฟังแล้วนะครับเราก็จะเห็นถึงความไม่สม่ำเสมอจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายกู้เงินแจก 500,000 ล้านซึ่งตอนแรกเคยประกาศหาเสียงว่าจะไม่กู้จบด้วยการกู้แค่นี้ก็แย่อยู่แล้วนะครับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปกฎหมายปฏิรูปรัฐธรรมนูญปฏิรูปบทบาทกองทัพเคยประกาศเอาไว้นะครับว่าจะลดบทบาทกองทัพตอนนี้ไม่ทำแล้วนะครับทำแค่เรื่องของการเอาทุ่งของกองทัพมาให้ชาวบ้านได้เลี้ยงวัว ประชาชนอยากเห็นการลดจำนวนนายพลเพื่อไทยไม่ทำแล้วบอกว่าแค่ทหารให้ชาวบ้านไปเลี้ยงวัวในที่ทหารได้เนี่ยมันพอแล้วนะครับเก็บค่าเช่าจากที่ชาวบ้านถูกๆแค่นี้ดีแล้วพอแล้วเพื่อไทยมักน้อยขณะที่ประชาชนคิดใหญ่ทำใหญ่กว่าพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นนี่คือมุมมองของคุณพิธาริมเจริญรัตน์นะครับซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวมันจะมีขบวนการที่ทนไม่ได้ออกมาตีโพยตีพายออกมากรีดร้องออกมาตอบโต้แต่ถ้าถามว่าพิธาทำถูกไหมแถลงถูกไหมวันนี้ต้องบอกว่าเขาทำถูกเพราะเขาเป็นฝ่ายค้านนะครับดังนั้นในความเป็นฝ่ายค้านหน้าที่ของฝ่ายค้านคือการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลผมเห็นความคิดของสสบางคนนะครับหรือเห็นคนที่เป็นนะครับองคาพยพของพรรคการเมืองบางคนบอกว่าพิธาแสดงความเห็นแบบนี้เป็นการขัดขวางการทำงานของรัฐบาลผมตั้งคำถามว่าคุณบ้ากันหรือเปล่า ฝ่ายค้านตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลคือเรื่องปกติของระบบประชาธิปไตยถ้าฝ่ายค้านไม่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนั่นต่างหากเป็นเรื่องแปลกประหลาดนะครับดังนั้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับย้ำนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งผมต้องย้ำบ่อยเพราะว่าบางทีหลายคนดูเพลินฟังผมพูดแล้วเพลินนะครับลืมไปว่าตอนนี้นะครับผมนั่งดูอยู่เนี่ยคนดูหลายพันแต่คนกดไลค์คลิปนี้ ไม่ถึงครึ่งของคนดู สิ่งที่รายการตาสว่างกว่าและทุกรายการในช่องผมอยากจะเห็นคือทุกวันเนี่ยนะครับทุกคนที่ดูผมอยู่เนี่ยช่วยกันกดไลค์คลิปผมเยอะๆนะครับกดไลค์คลิปนี้เยอะเพราะการยิ่งกดไลค์เยอะจะยิ่งเพิ่มการมองเห็น นะครับให้คนอื่นมองเห็นนะครับว่าช่องข่าวที่ทุกท่านดูเนี่ยนะครับ มันคือช่องไหนนะครับการกดไลค์เนี่ยเหมือนทุกคนเนี่ยช่วยกันนะครับ อภิปรายปราศัยให้ผมบอกคนอื่นแทนผมว่าช่วยกันช่วยกันนะครับ YouTube พอเห็นทุกคนกดไลค์เยอะๆก็จะโชว์คลิปนี้ไปตามฟีดต่างๆตามช่องต่างๆที่คนติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นชวนกันนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับช่วยกันกดแชร์คุณจานบอกว่าอาจารย์เพิ่งเริ่มวันนี้ผมเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงนะครับไม่ได้เพิ่งเริ่มนะครับวันนี้เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเริ่มเร็วนะครับตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนะครับ กดไลค์ก่อนเม้นค่ะขอบคุณมากนะครับก็ขอบคุณนะคุณออดดี้บอกว่าทั้งไลค์ทั้งแชร์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านที่ต้องการสนับสนุนผมนะครับก็สแกน QR code นะครับที่อยู่ที่หน้าจอเดี๋ยวผมจะเอา QR code กลับมาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับว่าQR code นะครับของเรานะครับคืออะไรนะครับท่านผู้ชมก็จะได้สามารถร่วมกันสนับสนุนการทำงานของผมได้นะครับตอนนี้ QR code ขึ้นแล้วนะครับตัววิ่งข้างล่างขึ้นแล้วดังนั้นถ้าต้องการสนับสนุนผมทำงานต่อนะครับก็สแกน QR code หยิบโทรศัพท์ของท่านเนี่ยเข้ามานะครับแล้วก็สแกนนะครับไปที่ตรงนี้นะฮะสแกนตรงนี้เข้าไปนะครับ หรือถ้าท่านดูในโทรศัพท์อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็แคปภาพหน้าจอผมอันนี้เอาไว้แล้วก็เปิดแอปนะครับแล้วใช้แอปธนาคารที่มีเนี่ยนะครับสแกน QR code นะครับแล้วก็สนับสนุนตามที่สะดวกหรือธนาคารกสิกรไทย 0072977068 นะครับก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือในช่องทาง YouTube นะครับก็สนับสนุนทาง Super Chat นะครับกดปุ่มแชทนะครับกดปุ่ม S นะครับในช่องแชทแล้วก็เลือกส่งความสนับสนุนตามที่ท่านสะดวกนะครับเข้ามานะครับตามอัธยาศัยนะครับจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ เขาได้พูดเรื่องนี้เอาไว้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่พิธาพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนอยากฟังประชาชนอยากเห็นมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจด้วยนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์สภาล่มนะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลต้องการเสนอกฎหมายสำคัญนะครับเข้าสู่สภาแต่พรรคเพื่อไทย ยังไม่ได้ทำกฎหมายนั้น พรรคเพื่อไทยก็เลยบอกว่า ขอก้าวไกลอย่าเพิ่งเสนอกฎหมายของตัวเองเข้าสภาได้หรือไม่ ขอให้ก้าวไกลรอให้เพื่อไทยทำกฎหมายให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเสนอพร้อมกันได้หรือไม่ผมไม่เคยเห็นการทำงานที่เหลวไหลอะไรเกิดขึ้นได้ขนาดนี้นะครับนั่นก็คือพรรคฝ่ายค้านทำกฎหมายเสร็จพรรคฝ่ายค้านทำกฎหมายคืบหน้าแต่กลับกลายเป็นว่ารัฐบาลนะครับซึ่งควรจะมีความคืบหน้ามีความพร้อมในการเขียนกฎหมายต่างๆนะครับ กลับกลายเป็นรัฐบาลที่ขัดขวางการทำงานของฝ่ายค้านนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสมรสเท่าเทียมหรือก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งล่าสุดนะครับก้าวไกลเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับพรรคเพื่อไทยก็เสนอยติด่วนตั้งกรรมาธิการศึกษาพรบนิรโทษกรรมแล้วก็บอกว่าก้าวไกลอย่าเพิ่งเสนอเลยสภาโดยเพื่อไทยกำลังตั้งยติตั้งกรรมาธิการก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่เราอาจจะพูดได้ว่า พรรคก้าวไกลเขามีความพร้อมในการเสนอกฎหมายเรื่องสมรสเท่าเทียมเรื่องของนิรโทษกรรมต่างเขาเสนอร่างเข้าไปส่วนรัฐบาลไม่มีความพร้อมอะไร บอกว่าในเมื่อก้าวไกลเสนอแต่รัฐบาลยังไม่พร้อมขอให้เรามีการตั้งกรรมาธิการศึกษาก่อนได้หรือไม่แล้วก็เอาเรื่องกรรมาธิการศึกษาบอกว่าก้าวไกลคุณอย่าเพิ่งเสนอกฎหมายของคุณเลยความไม่พร้อมของรัฐบาลทำให้ประเทศนี้เสียโอกาสในการมีกฎหมายได้ดีนะครับหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันแม้กระทั่งเรื่องสภาก้าวหน้าเมื่อวานนี้ก้าวไกลต้องการทำให้สภานะครับโปร่งใสประชาชนฟังกรรมาธิการได้นะครับสังเกตการการประชุมได้เพื่อไทยบอกว่าไม่ให้เว้ย ลงมติคว่ำนี่แหละครับความเป็นจริงของประเทศไทยมันเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นความเป็นจริงที่เป็นแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นคำถามว่าตกลงนะครับพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลวันนี้เนี่ยเขาทำงานในสภาเนี่ย เขาทำเพื่อสร้างความเจริญให้กับประเทศนะครับเขาทำเพื่อให้ทุกคนที่อยากเห็นประเทศดีขึ้นร่วมไม้ร่วมมือก้าวไกลมีความพร้อมเสนอกฎหมายเข้ามารัฐบาลเห็นกฎหมายถ้าก้าวไกลดีรัฐบาลพร้อมจะสนับสนุน มันควรจะเป็นแบบนี้แต่สิ่งที่รัฐบาลวันนี้ทำคือรัฐบาลไม่พร้อมเมื่อรัฐบาลไม่พร้อมก้าวไกลเสนอรัฐบาลบอกว่ามึงอย่าเพิ่งเสนอรอกูเขียนกฎหมายกูให้เสร็จก่อนความไม่พร้อมของรัฐบาลทำให้ประเทศเสียโอกาสในการได้กฎหมายดีๆผมไม่อยากจะพูดว่าสิ่งนี้เรียกว่าการถ่วงความเจริญหรือไม่ นะครับผมไม่กล้าใช้คำแบบนั้นแต่ถ้าถามผมผมว่าประชาชนมีสิทธิ์คิดได้เพราะในเมื่อฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายค้านเขามีความพร้อมในการเสนอกฎหมายส่วนรัฐบาลไม่พร้อมนะครับรัฐบาลกลับทะลึ่งบอกว่าเมื่อรัฐบาลไม่พร้อมคนอื่นอย่าเพิ่งเสนอกฎหมายขอให้เสนอ รอรัฐบาลก่อนแล้วเสนอพร้อมกับของรัฐบาล เอ๊ะประเทศนี้ต้องรอรัฐบาลเหรอครับ ผมนึกว่าประเทศนี้เนี่ย รัฐบาลมีหน้าที่สร้างความเจริญนะครับไม่ใช่ รัฐบาลไม่พร้อมนะครับแล้วก็บอกคนอื่นว่าอย่าทำอะไรให้ประเทศเจริญช่วยกันรอรัฐบาลผมคิดว่านั่นไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้คุณพิธาเขาแถลงข่าวผมว่าเขาแถลงได้ดีนะครับแล้วผู้สื่อข่าวมีการถามคุณพิธาด้วยว่าเนี่ยเหมือนตอนนี้การเสนอกฎหมายอะไรของก้าวไกลเนี่ยนะครับรัฐบาลเขาจะเตะถ่วงหมดเลยนะเขาบอกว่าถึงก้าวไกลเขียนกฎหมายเสร็จแล้ว ก็รอรัฐบาลหน่อยได้ไหม รอนิดนึงอย่าเพิ่งเสนอกฎหมายเข้าสภารอให้รัฐบาลทำก่อนเอ๊ะทำไมทุกคนต้องรอรัฐบาลนะครับ ถ้ารัฐบาลช้าประเทศนี้ต้องหยุดการเดินหน้าเพื่อรอรัฐบาลนะครับถ้ารัฐบาลไม่มีความพร้อมในการเขียนกฎหมายทุกคนต้องนั่งอยู่กับที่รอรัฐบาลรัฐบาลจะเป็นคนดึงประเทศให้เดินหน้าครับผมนึกมาตลอดว่ารัฐบาลคือคนที่ต้องทำให้ประเทศเดินหน้าแต่วันนี้ มันไม่ใช่แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเราฟังพิธานิดนึงกับการตอบคำถามที่ผู้สื่อข่าวถามนะครับว่าพิธารู้สึกอย่างไรกับสถานการณ์ที่ตอนนี้เหมือนกับเอะอะอะไรเนี่ยนะครับรัฐบาลก็บอกว่านะครับให้ทุกคนรอรัฐบาลนะครับให้ทุกคนอย่าทำอะไรนะครับ พิธาตอบว่ายังไงลองฟังดูครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ ฝ่ายค้านอย่างเราก็เตรียมกฎหมายไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง มีกฎหมายเสร็จอยู่หลายฉบับพร้อมที่จะยื่นแต่ในขณะที่เราต้องมารอทางร่างของทางรัฐบาลให้ผ่านเนี่ยมันก็เลยทำให้การทำงานของเรามันล่าช้าเกินไปพอเราจะขอเลื่อนขึ้นมาเพราะว่าเราทำกฎหมายร่างฉบับนี้เสร็จมา3ปีแล้ว ก็ต้องรอทางร่างของทางครม.ต่อว่าทำเสร็จหรือเปล่ามันก็อาจจะทำให้ล่าช้าเกินไปเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คงแน่นอนว่าปัญหาในระดับพรรคในระดับองค์กรก็ต้อง น้อมรับแล้วก็ต้องแก้กันไปแต่ว่าในการทำงานของสภาถ้าเรายึดตามสิ่งที่เราได้สัญญากับพี่น้องประชาชนไว้และเอาประชาชนเป็นที่ตั้งผมเชื่อว่าสภาทำงานได้ดีกว่านี้เยอะนะครับไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นฝ่ายค้านที่ต้องจ้องแต่จะล้มรัฐบาลเพียงอย่างเดียวแต่เป็นฝ่ายค้านที่เป็นความหวังให้กับพี่น้องประชาชนได้ไม่แพ้กับรัฐบาลครับ
โอเคนะครับ โอเคนะครับนี่แหละครับคือคำตอบของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับต่อเรื่องเหตุการณ์ที่ พรรคก้าวไกลทำกฎหมายส่วนรัฐบาลไม่พร้อมนะครับก็บอกให้อย่าเพิ่งรีบเสนอกฎหมายเข้ามานะครับทั้งที่รัฐบาลควรจะเป็นคนที่มีความพร้อมที่สุดวันนี้เราเห็นอะไรหลายอย่างนะครับในการแถลงของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เราเห็นสปิริตของคนที่ชนะการเลือกตั้งนะครับคนที่ เขาเป็นคนซึ่งประชาชนอยากให้เขาได้เป็นนายกมากที่สุดนะครับคนที่ ทำให้พรรคนะครับซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าอาจจะได้สสไม่กี่สิบคนกลายเป็นพรรคที่ชนะอันดับหนึ่งนะครับคนที่ทำให้พรรคการเมืองซึ่งร่ำรวยที่สุดในประเทศนะครับหาเสียงทีหนึ่งจัดเวทีใหญ่โตยิ่งกว่าเวทีคอนเสิร์ต1จังหวัด6เวที นักการเมืองขนสื่อจากกรุงเทพนั่งเครื่องบินหรูหราไปมีรถตู้ต้อนรับอย่างดีเช้าไปเวทีที่1ในอำเภอที่1อังคารบ่ายไปเวทีที่2วันเดียว6เวทีทุกเวทีมีการเกณฑ์ประชาชนมาอย่างครบครันนะครับกลับพ่ายแพ้ให้กับพรรคการเมืองใหม่ นะครับที่ไม่ได้มีทรัพยากรอะไรเยอะนะครับไม่ได้มีเงินทองจ้างสื่อไม่ได้มีเงินทอง สร้างฉากของการปราศัยต่างๆนานาแต่กลับชนะมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่